ตั้งกระทะเปิดน้ำมันเปิดไฟ ตั้งอีกทีหนึ่งเปิดไข่ออกมาอีกใบไหนใบนี้ละกันเปิดเอาไข่แดงแตกชิบหายไม่เป็นไรต้องกำได้ ใบที่สองจัดไปนี่แม่กูอยากแดกไข่ดาวไม่ได้แดกสักทีเนี่ย เปิดแต่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ1 2 3ฟิบเอ้ยไม่ลงตอนนี้ลงพื้นอีกรอบนึง ใบที่สี่แล้วกันอ่ะเงียบ1 2 3ฟิบ ใบที่ห้าเปิดใส่เงียบ1 2 3จะกระทะหลุดมืออะไรเนี่ย เปิดใส่อีกใบหนึ่งแหมเนี่ยใบที่สวยเอาไม่สวยแล้วตอนนี้ฟิบ ร้อน กูไม่ไหวแล้ว อีกใบหนึ่งอันนี้สวยกูตดแป๊บหนึ่ง มึงกูไม่ไหวแล้วอีกฟองแล้วกันอู้ไข่แฝดด้วยสุดยอดอันนี้กูต้องไม่ทำแตกกูจะไม่ทำหล่นด้วยนี่1 2 3โยนไม่โยนตอนนี้ ใบนี่ต่อเลย1 2 3งามๆโยนหนึ่งที่เป็นอะไรวะเนี่ย ใบสุดท้ายกูต้องทำได้ มา ครั้งสุดท้ายคราวนี้แม่จะได้แดก ไม่ได้แดกแล้วแม่ เฮ้ยเปลือกไข่ มีอยู่เหลือตรงนี้โอเค1 2 3ตดอีกรอบ ยังเฮ้ย เฮ้ยกูทำได้กูทำได้กูทำได้